ตั้งหัวกะทิ 250 กรัม ใช้ไฟแรงปานกลาง เคี่ยวให้กะทิแตกมัน ใส่พริกแกงเขียวหวานลงไปผัดให้สุก เมื่อผัดพริกแกงเขียวหวานสุก เติมน้ำกะทิที่เหลือลงไปทีละน้อย ใส่เนื้อไก่ที่เราหั่นไว้ ผัดจนสุก เติมน้ำเปล่าเพื่อที่จะไม่ให้เครื่องแกงของเราแห้งจนเกินไป จากนั้นผัดให้เข้ากันจนเนื้อไก่สุก เมื่อเนื้อไก่สุกแล้ว เติมกะทิที่เหลือลงไปจนหมดกล่อง เมื่อเครื่องแกงเดือด ใส่ลูกชิ้นปลาลงไปตามใจชอบ ปรุงรสด้วยน้ำปลา 2 ช้อนโต๊ะ ผงชูรส 1 ช้อนชา ผงปรุงรส 1 ช้อนชา เติมน้ำตาล เอาความหวานตามใจชอบ คนให้เครื่องแกงเข้ากัน เมื่อเครื่องแกงเดือดแล้ว ใส่มะเขือเปราะลงไป
ผัดจนกว่ามะเขือเปราะจะสุกพอดี จากนั้นใส่เลือดลงไป คนเลือดให้เข้ากันจนพอสุก เติมน้ำลงไปเล็กน้อย ขั้นตอนสุดท้ายใส่ใบโหระพาลงไปให้มีกลิ่นหอม เติมใบมะกรูดตามชอบ ส่วนตัวของเราเพิ่มไป2ใบ ใส่พริกชี้ฟ้า พริกแดง เพิ่มพริกเขียวไปเล็กน้อย คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดี แล้วตักเสิร์ฟ